สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักของครูมัลลิกาทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็ จะมา วิเคราะห์ข้อสอบกันนะคะ วิชาภาษาไทยข้อที่ 1 นะคะเขาให้ คำว่าเวลาแล้วก็ตัวเลขเป็นจำนวนมาแล้วก็นอจุดเขาถามนักเรียนว่าจะต้องอ่านอย่างไรถึงจะถูกต้องนะคะ เรามาดูช้อยที่เราจะตัดทิ้งกันนะเรามาดูช้อยที่เราจะตัดทิ้งกัน ตัวที่เราจะตัดทิ้งนะคะก็คือคำว่า .00 เพราะว่า ผิดนะคะเราจะไม่อ่านเรียง 10.00 นี้ค่ะเราจะไม่อ่านเรียงอย่างนั้นเราต้องอักษรย่อเราต้องอ่านตัวเต็มเนาะแล้วก็ข้ององูเนี่ยก็ผิดเพราะว่ามันไม่ใช่10นาทีนะคะมันเป็นนาฬิกานะคะดังนั้นข้อที่ถูกคือคอควายนะคะเวลา10นาฬิกานะคะ ทีนี้เรามาดูข้อ2กันค่ะข้อ2เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่อักษรนำทั้งหมดข้อใดไม่ใช่อักษรนำทั้งหมด keyword ที่คุณครูอยากให้ นักเรียนดูทุกคนคือคำว่า อักษรนำทั้งหมดและคำว่าไม่ใช่ดังนั้นข้อไหนที่มีอักษรนำทั้งหมดเราจะตัดทิ้งเรามาดูข้อกอกันนะคะ สลับสลดสลบ แสดงว่าเป็นอักษรนำทั้งหมดเราก็จะตัดทิ้งก่อนนะคะเราเอาออก ขอไข่สรุปสว่างสลึงนะคะก็เป็นอักษรนำทั้งหมด เราก็ตัดทิ้ง ทีนี้คอควายสร้างสลัวเสร็จ เอ๊ะเริ่มสงสัยแล้วแต่เราว่าเรายังไม่ตัดทิ้งนะเราไว้ก่อน ข้ององูสละสลวยสวิงสลากนะคะดังนั้นข้อนี้ก็เป็นอักษรนำทั้งหมดดังนั้นข้อที่ เราต้องเลือกคือไม่ใช่อักษรนำทั้งหมดคือข้อที่ถูกนั่นคือคอควายนะคะคอควาย ทำไมไม่ใช่คำไหนที่ไม่ใช่อักษรนำคำที่ใช่อักษรนำคือคำว่าสลัวส่วนคำที่ไม่ใช่มีสองคำคำว่าสร้าง กับคำว่าเสร็จ คำว่าสร้างเป็นคำควบกล้ำไม่ แท้แล้วก็คำว่าเสร็จก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้พยัญชนะต้น2ตัว แต่ออกเสียงตัวหน้าเพียงตัวเดียวนะคะสอควบรอนะคะออกเสียงสอเนาะ นักเรียนสังเกตนะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3โจทย์เขาถามว่า ลมแล้งหอบไอแล้งมาล้อมฟ้า แดดสาดแสงร้อนจ้ามาแผดเผา ลมแล้งหอบไอแล้งมาล้อมฟ้า แดดสาดแสงร้อนจ้ามาแผดเผา จากโวหารนี้นะคะ ตรงกับฤดูกาลใด จากโวหารนี้ตรงกับฤดูกาลใด แล้วก็มาดูตัวเลือกเนาะ กอไก่ฤดูร้อน ขอไข่ฤดูใบไม้ผลิ ขอควายฤดูใบไม้ร่วง งองูฤดูหนาว ตัวที่เราจะตัดทิ้งคือฤดูหนาว ตัดทิ้งก่อนนะคะ ทีนี้ ฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย มันใกล้ๆกับ ฤดูอะไรคะ ฤดูใบไม้ร่วงใกล้ๆกับฤดู หนาวเนาะ ฤดูใบไม้ผลิใกล้ๆ กับฤดูฝนเนาะ ทีนี้มาดู keyword คือคำว่าแล้ง คำว่าแดด คำว่าร้อน แผดเผา ดังนั้นน่าจะตรงกับข้อไหนคะ น่าจะตรงกับฤดู ร้อนค่ะ ข้อนี้เนาะ น่าจะตรงกับคำว่าฤดูร้อน มาดูข้อ4กันค่ะนักเรียน ข้อ4เขาให้ คำถามมาว่าอย่างนี้นะคะ ประโยคในข้อใดมีคำที่มีความหมายโดยนัย นี่ไง วัตถุประสงค์ของเขาคืออยากทราบว่าเราทราบหรือไม่ว่า คำ ในข้อใดมีความหมายแฝงหรือความหมายโดยนัยอยู่ซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ ในประโยคนั้น ข้อกอหินก้อนนี้มีรูปร่างแปลกตา หินก้อนนี้มีรูปร่างแปลกตา น่าจะคงความหมายตรงตัวเนาะ ความหมาย ขอไข่เธอสวมสร้อยที่ร้อยด้วยลูกปัด ก็เป็นความหมายโดยตรงเนาะ คอควายบ้านของนุ่นอยู่ไกลมาก โอ้ไกล ก็เป็นความหมายโดยตรงนะคะ ไม่ได้แฝงด้วยนัยยะสำคัญใดๆทั้งสิ้น ทีนี้มาดูข้อ งองูนะคะ อำเภอนี้อยู่ไกลปืนเที่ยง เอ๊ะ ไกลปืนเที่ยงนี่หมายถึงอะไร ไกลปืนตอนเที่ยงเหรอ ความหมายก็คืออยู่ไกลมาก นั่นเป็นคำว่าไกลปืนเที่ยงก็เป็นความหมายโดย นัยนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เป็นข้อ5นะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดนะคะ แล้วก็ตอบคำถามในข้อ5และข้อ6เนาะ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ อ่านที่คำถามก่อนนะคะ เพื่อที่เราก็จะได้จับใจความสำคัญของเรื่องได้ให้ตรงประเด็นว่าเขาต้องการถามอะไรกับเรา โจทย์เขาถามว่าลูกที่สมบูรณ์คือลูกที่ปฏิบัติอย่างไรเนาะคำว่าปฏิบัติอย่างไรนะคะ ปฏิบัติอย่างไร ลูกที่สมบูรณ์ปฏิบัติอย่างไรเรามาทีนี้มาอ่านนะ คนที่รักคุณพ่อคุณแม่ต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจ จะทำอะไรจะพูดอะไรจะไปที่ไหนจะเกี่ยวข้องกับใครก็ต้องนึกไว้เสมอว่า เรื่องนี้จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเราเดือดเนื้อร้อนใจหรือไม่ถ้าเรื่องอันใดที่เราทำลงไปแล้วทำให้คุณพ่อคุณแม่เดือดเนื้อร้อนใจนะคะ เราไม่ควรทำเรื่องนั้น ถ้าเราขืนทำเรื่องนั้นไปเราก็ ไม่เป็นลูกที่สมบูรณ์นะคะ ไม่เป็นลูกที่รักคุณพ่อคุณแม่เอ๊ะแสดงว่าถ้าเราทำเรื่องที่ ให้คุณพ่อคุณแม่เดือดเนื้อร้อนใจเราก็เป็นลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นลูกที่สมบูรณ์ควรปฏิบัติตัวอย่างไรเนาะ กคบเพื่อนมากเนี่ยไม่ใช่แล้วล่ะคบเพื่อนมากไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่าเขาพูดถึงการปฏิบัติตัว ขอตั้งใจเล่าเรียนเอ๊ะเข้าทางนะเนี่ย คอมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เกี่ยวกับข้อความที่เขาให้มาหรือเปล่านะคะ งอไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าบ่อยๆนะคะข้อที่เราจะตัดทิ้งได้เลยก็คือข้อกกับข้องอนะคะทีนี้ระหว่างข้อขอกับข้อขอ เรามาดูใจความสำคัญคือ ถ้าเรื่องใดที่เราทำลงไปแล้วทำให้คุณพ่อคุณแม่เดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยเราก็เป็นลูกที่ไม่สมบูรณ์แสดงว่า อะไรที่ทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจจะทำให้เราเป็นลูกที่สมบูรณ์นั่นคือเราก็ต้องเลือกข้อ ขอค่ะ วันนี้ก็ เราวิเคราะห์ข้อสอบกัน5ข้อก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ